สัมภาษณ์พวกทับที่สามมั่งนะตกลงไปสอบไหนกันมั่งเนี่ย ตกลงไปสอบไหนกันมั่ง
ไม่บอก สอบมหาลัยดิ เรื่อง
ห้องสี่สอบที่ไหนกันมั่ง ถามว่าห้องสี่สอบที่ไหนกันมั่ง
สอบที่สนามสอบ
ลาดกระบัง แล้วติดกันยัง
ยังจริงๆเราได้โควต้าแล้วนะ โควต้าเทคนิค
เยี่ย
แล้วมากรุงเทพ
พี่อูจะไปแอดที่ไหนเนี่ย
รายการชื่ออะไร
รายการชื่ออะไร
ชื่อมันที่พี่ถ่ายทำพรุ่งนี้มีสองรายการเป็นของ Rayongwit เอมา6รายการ Rayongwit Admissions
เชี่ย
อ่ะแล้วพี่อูจะไปแอดต่อไหนเนี่ย
เฮ้ยโดนสัมภาษณ์เองมั้งสิ
ก่อน
อ๋อพี่จา
นั่งนั่ง
อะไรนะ
ที่ไหนรู้ว่า
อะไรนะศรีธัญญา
ไม่โดนไม่โดน
อ๋อนี่ก็ศรีธัญญาตกใจหมด
ปีนี้พี่ได้เกรดเท่าไหร่เนี่ย ปีนี้ได้เกรดเท่าไหร่
3.1
เหรอ เฮ้ย
5 เทอมเกรด5 เทอม
พี่อย่าลืมเอาอันนี้ลงไปด้วยนะ โอเคนะ โอเค thank you อย่าลืมกด
สีของสารละลาย copper จางลง
แล้วลงมือ
เฮ้ยเปอร์ซัลเฟต
ให้ ก่อนภาคแรกเสร็จจากนั้นเราจะ discuss กัน ซึ่งคุณคิดว่ามันน่าจะอ่อนแล้ว แต่เลย
ไม่เห็นเปลี่ยนแปลงอะไรเลย
ปล่อยดิ
วันนี้จะต้อง
ปล่อยเดี๋ยวมันหล่นอะ
เพราะว่าวันนี้จะเป็น วันนี้คุณจะสอนใครมาพระไตรปิฎกสีแดงหน่อย วันนี้เราหายนะ
มีครีมป่ะ ไม่ต้องหรอกมือนี่แหละ
ทุกวันที่เห็นหรือเปล่า
ถ้าโหดจริงใช้มือก็ได้
ยังต้อง
เขาหยิบขึ้นให้ก็ได้
นั่งเงียบแต่ สีแกน่ะจะดีกว่าเลยทั้งที่เป็นสีที่เราหมดมากแล้ว กลับกลายเป็นว่า ไม่ ต้องโดนเพราะว่า